โอเคแล้วครับผมวันนี้เรามาอยู่ map ใหม่แล้วผมชื่อ map The Forge นะเป็น map ที่เพิ่งเปิดมาได้ไม่ถึงเดือนเอง แล้วก็มีผู้เล่นจำนวนเยอะมากแล้วผมตอนนี้ตั้งแต่200,000แล้ว ซึ่งวันเนี้ยพี่จะมาเล่น map นี้นะผมเป็น EP แรกเลยก็ไม่รู้ว่าเล่นไงนะเดี๋ยวเราไปดูกัน หลังจากที่เปิดเกมมามันให้เราทำการไปคุยกับเซนเซโมโร่นะครับหรือว่าสกามโตซึ่ง quest แรกที่มันให้เราทำอ่ะก็คือการสุ่มเผ่านะครับ แล้วเผ่าที่พี่ได้คือเผ่ามังกรนะทุกคนคือแบบเป็นเผ่าที่ดีมากเลยนะเป็นเผ่าระดับสีทอง หลังจากที่พี่สุ่มเผ่าเรียบร้อยแล้วมันให้เราทำการจิบ pickaxe ครับผมเพื่อที่ทำการไปขุดแร่นะครับ ทั้งหมด5แร่เพื่อนำมา craft เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โอเคครับผมตอนนี้พี่ฟาร์มครบ5แร่แล้วนะจากนั้นพี่ได้ทำการมาที่เตาหลอมเพื่อที่จะทำการ craft อุปกรณ์ต่างๆแล้วของที่พี่ได้ก็คือมีดอีโต้นะครับ ซึ่งเป็นมีดปกติทั่วไปนั่นแหละ โอเคหลังจากที่พี่ค้าอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วพี่ได้ไปหาพ่อค้านะผม เพื่อที่จะขายอุปกรณ์ต่างๆในการเอามาซื้อ pickaxe นะไป โอเค quest ต่อไปแล้วมันจะให้เราทำตามนี้ก็คือ1ให้เราขุด อะไรอะให้เราซื้อไม้ขุดทองคืออันเนี้ยที่พี่ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยที่ให้ขายของเราซื้อมาใช่ปะ จากนั้นจะให้เราไปขุดแร่10อัน และอีกอย่างนึงก็คือที่เราให้มันเรา craft มีดอ่ะก็คือเราจะให้เราไปฆ่าซอมบี้เป็น quest นะคือฆ่า1ตัว เดี๋ยวขอขุดแป๊บนึงนะ โอเคเฮ้ยแรงนะแรงนะ ไม่รู้เผ่ามังกรช่วยอะไรนะครับต้องไปดู มังกรน่าจะตีแรงขึ้นปะอันนี้ปะติดเลือดปะติดเลือดปะ เป็นเอฟเฟกต์ของมังกรครับผมติดไฟนะติดไฟเห็นปะ มันมีสะเก็ดไฟด้วยอะถือว่าโกงมากนะเอาจริงๆเป็นสาย damage ได้เลยอะ เดี๋ยวขุดเสร็จแล้วจะตัดไปตอนนั้นนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนขุดเสร็จแล้วไป ใกล้เสร็จแล้วน้องอย่าเพิ่งตีพี่น้องโอเค ตอนนี้พี่ทำ quest จบแล้วนะ โอเคครับผมมันจะให้เรา craft ชุดเกราะ quest ต่อไปคือการ craft ชุดเกราะ2ก้อนนะ โอเคส่วนด้านข้างนี้คืออัตราการได้ของอุปกรณ์ที่เราจะได้นะ นี่ไงผมน่าจะเล็งไปที่เสื้อเกราะนะเดี๋ยวจะเอาลองวางทุกอย่างที่มีดู ซึ่งโอกาสที่จะออกชุดเกราะของผมคือ 41% เลยนะแต่รองเท้าคือ 51 เพราะงั้นกูไม่ได้เตรียมแร่เผื่อ craft ชิ้นที่2ด้วยไม่เป็นไร โอเคนะเดี๋ยวเราสร้างแบบ ง่ายครับง่ายง่ายเกมนี้เป็นเกมแนวชิลๆนะสำหรับใครที่แบบว่าว่างอ่ะ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ แต่ดูทรงแล้วรูปร่างมันคล้ายๆกับไอ้ map Fisch อ่ะ น่าจะเป็นผู้พัฒนาการเดียวกันนะ เหมือนเลยอ่ะเอาง่ายคือแม่งจับแบบมาเลยอ่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการตีคอนนะครับ โอเคเราได้ชุดเกราะเสื้อเกราะมานะถือว่าเท่ <laughs> ก็มันต้องเอ๊ะมันชุดเกราะชุดหนังเนี่ย หน้าอกเบาไอ้เหี้ยนี่กูมีหน้าอกด้วยเหรอเนี่ย นี่ค้าชิ้นต่อไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้อะ ไม่ได้ไม่ได้ โอเคอุปกรณ์ผมไม่พอนะเดี๋ยวผมขอไปขุดแป๊บนึง โอเคครับผมตอนนี้พี่ก็ได้ทำการฟาร์มรอบ2นะเพื่อที่จะมาทำอุปกรณ์ชิ้นที่2สำหรับ quest นะ ซึ่งชิ้นนี้ไม่ได้หวังอะไรมากคือจะทำให้จบ quest ไป แต่ขออย่าเป็นชุดเกราะซ้ำก็พอ โอเคครับผมตอนนี้พี่หลอมเสร็จแล้วรอบ2แล้วพี่ทำการไปที่เปิดที่กระเป๋านะก็เพื่อที่จะใส่ชุดเกราะที่แบบได้ใหม่ๆไม่เรียกชุดเกราะปะ เรียกว่าหน้าอกแล้วกันอ่ะมัน feel อย่างนั้นอะ โอเคเรียกชุดเกราะแล้วแหละชุดเกราะแล้วแหละโอเค นะ quest ต่อไปที่มันจะให้เราทำก็คือ1ซื้อขวานเหล็กนะผม2คือฆ่าซอมบี้3ตัว3คือ forge ใดก็ได้3อัน forge ก็คือ การค้าแบบก็คือการค้าอุปกรณ์ในพวกไม่ก็มีดอะประมาณ3ชิ้นอะไรก็ได้ แล้วก็รับแร่35อันน่าจะหมายถึงการ ขุดแร่ปะพูดอย่างนั้นมากกว่า หลังจากที่พี่ดู quest แล้วพี่ก็ได้ทำการมาฟาร์มแร่นะผมแล้วก็ตีซอมบี้ด้วย จนกระทั่งฟาร์มไปฟาร์มมาจนงอมนะผมดูเสียงผมนะตอนงอมคือแบบเหี้ยมากเลยนะ เย้ มันจะจบวะเนี่ยฟาร์มแตะ แตะ แตะเอ้ยได้กล้วยนะครับได้กล้วยนะครับพี่น้อง โอเคนะผมตอนเนี้ยพี่ได้ทำการขุดครบ35แร่นะต่อไปพี่จะทำการ craft อุปกรณ์ให้ได้3ชิ้นนะ ส่วนของที่พี่ craft ได้จะมีเป็นมีดอิโต้1อันแล้วก็รองเท้านะครับ ส่วนอันที่3อ่ะเป็นอันดีมากเลยก็คือเป็นขวานยักษ์นะ คือพี่ชอบมากเลยเดี๋ยวไปดู reaction ตอนที่ว่าเราได้ขวานยักษ์แรกๆนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอาวุธใหม่กันนะครับว่าเราอาวุธใหม่จะเป็นไงติดตั้ง อุ้ยดูนะ โคตรเท่ครับทุกคน หลังจากที่ผมทำ quest เสร็จแล้วผมได้ไปหาสกามโตอีกรอบเพื่อที่จะรับ quest ใหม่ ซึ่ง quest ใหม่มันให้เราไปคุยกับตัวละคร NPC ที่แบบว่าให้เราไป enchant ชุดเกราะนะผมเพื่อเพิ่มความถึก หลังจากที่เราคุยเสร็จแล้วมันให้เราไปคุยกับอีกตัวหนึ่งคือการใส่ rune ของชุดเกราะนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า rune นี้ช่วยอะไรก็คือใส่ไปเถอะเพราะมันเป็นบทละครนะ หลังจากเราคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะให้เราไปคุยกับสกามโตอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะไปหาพ่อมดนะครับผมซึ่งพ่อมดเนี่ยมันจะให้ประตูมิติ portal ของเรามานะ หลังจากที่ผมได้ประตูมิติมาแล้วผมได้ทำการเข้าไปนะผมแต่มันเข้าไม่ได้ ซึ่งวิธีที่จะเข้าไปได้ก็คือต้องเวล10เท่านั้น ผมเลยได้ทำการไปฟาร์มที่ลงถ้ำใหม่อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็วิธีฟาร์มเวลง่ายๆสำหรับผมก็คือการตีซอมบี้นะ ซึ่งขุดแร่อะมันได้เลเวลน้อยกว่าซอมบี้ไงผมก็เลยตีแต่ซอมบี้ขุดแร่สลับไปมา ส่วนเรื่องเงินไว้ผมไว้ว่าจะมาหาในโลก2ที่หลัง ระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆผมก็ได้ทำการขึ้นไป craft ชุดเกราะบ้างหรือว่าอะไรบ้างเนี่ยก็คือ พยายามให้มันเท่ากับเลเวลตัวเองนะแบบว่าไม่ได้เป็นไก่ตันขึ้นไปเกาะโลก2อะไรเงี้ย จนผมฟาร์มถึงเวล10นะผมตอนนี้ก็พี่สามารถไปโลก2ได้แล้วแต่ก่อนไปพี่จะทำการซื้อ pickaxe ทองนะเพราะว่าอาจจะไปสามารถแบบไปขุดโลก2ได้ไง โอเคครับผมวันนี้พี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะซึ่งใครที่อยากให้ทำเป็น EP 2ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแต่อย่าลืมกดติดตามด้วย งั้นไว้เจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าโชคดีนะครับผมไก่